สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ In History และนี่คือ The America Story ประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา ดินแดนแห่งความหลากหลายและเสรีภาพ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ In History ครับ และนี่คือ The America Story ตอนที่แล้วครับ หลังจากห้ำหั่นกลางการเมืองกันมานาน ในที่สุดโทมัส เจฟเฟอร์สันก็ได้เป็นประธานาธิบดีคนที่ 3 ของอเมริกาครับ โทมัส เจฟเฟอร์สันเป็นคนมองโลกในแง่ดีครับ และเขาก็มองสหรัฐอเมริกาด้วยสายตาของสามัญชน เพราะเขาไม่ได้มาจากตระกูลผู้ดี แม้ว่าเขาจะมีทาสและก็มีไร่นาใหญ่โตในบอติเชโลก็ตามทีนะครับ และเขาก็ต้องการแสดงออกเช่นกันในวันที่เขาสาบานตนเป็นประธานาธิบดีครับ ซึ่งในปี 1789 ปีที่วอชิงตัน จอร์จวอชิงตันสาบานตนเขานั่งรถม้าเทียมม้า 6 ตัวเหมือนกับจอห์นอดัมเขาก็นั่งรถม้ามา แต่เจฟเฟอร์สันไม่ได้นั่งรถม้าครับ ในปี 1800 เขาเดินเท้าเข้ามาในพิธีด้วยชุดพลเรือนธรรมดาครับ เขาไม่ได้แต่งตัวชุดหรูหราพิธีการทางการ แต่เขาแต่งชุดพลเรือนธรรมดาเท่านั้น พิธีนี้ยังถูกจัดขึ้นในเมืองหลวงถาวรแห่งใหม่ครับ ซึ่งเพิ่งยังสร้างไม่ค่อยจะเสร็จเท่าไหร่นั่นคือกรุงวอชิงตันดีซีซึ่งแน่นอนครับคำว่าวอชิงตันมันตั้งชื่อตามชื่อของจอร์จวอชิงตันซึ่งเวลานั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับและ DC ก็คือ District of Columbia มันคือเขตการปกครองพิเศษซึ่งแยกห่างจากทุกรัฐรวมกัน เจฟเฟอร์สันไม่ใช่นักพูดครับเขาเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ทำหน้าที่ในวอชิงตันดีซีแล้วเขาก็พูดสุนทรพจน์ด้วยเสียงเบา ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะครับต่อให้เขาพูดเสียงดังก็ไม่มีใครได้ยินหรอกเพราะเวลานั้นห้องประชุมวุฒิสภายังสร้างไม่เสร็จด้วยซ้ำนะครับจากนั้นเขาเดินทางกลับไปที่คอนราดแอนด์แมนมัธนะครับซึ่งเป็นหอพักของเขาเพื่อทานอาหาร ผู้เช่าหลายคนนะครับยังทานอาหารอยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็ไม่ได้ลุกขึ้นต้อนรับให้เสียเวลาเจฟเฟอร์สันก็พอใจนะครับที่ไม่มีใครต้องมาทำให้วุ่นวายรีพับลิกันส่งเสริมความเท่าเทียมครับและเจฟเฟอร์สันก็แสดงออกแบบนั้นมาเสมอ สุนทรพจน์ที่เขากล่าวกับสภาคองเกรสมีวัตถุประสงค์เพื่อสมานความบาดหมางที่เกิดขึ้นหลังการเลือกตั้ง จอห์น อดัมเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ไม่ได้อยู่เพื่อส่งมอบทำพิธีส่งมอบตำแหน่งให้ประธานาธิบดีคนใหม่นะครับซึ่งโดยธรรมเนียมแล้วเนี่ยการรับตำแหน่งของประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยประธานาธิบดีคนเก่าจะต้องยืนอยู่ด้วยนะครับเพื่อส่งมอบตำแหน่งให้แต่ว่าก็ไม่จำเป็นเสมอไปเพราะว่าก็มีหลายกรณีที่ประธานาธิบดีไม่อยู่ด้วยจอห์น อดัมเป็นคนแรกนะครับซึ่งเขารับไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเสียหน้ากับการเลือกตั้งเขาก็เลยหนีออกจากเมืองไปในวันสาบานตนของเจฟเฟอร์สันซึ่งล่าสุดเราก็เห็นตัวอย่างไปแล้วจากโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ไม่ได้อยู่ในพิธีสาบานตนของโจไบเดน แล้วก็ เขาเองก็ค่อนข้างจะไม่หายโกรธนะครับเพราะว่าคะแนนการเลือกตั้งเขาฉิวเฉียดพอดีในทางตรงข้ามครับเจฟเฟอร์สันกลับบอกให้พวกฝ่ายคู่แข่งเนี่ยสบายใจครับเพราะว่าเขาจะไม่มีการแก้แค้นใดๆเกิดขึ้นและเขาก็ยังหวังด้วยครับว่าพรรคการเมืองจะหายไปในที่สุดแต่ว่าแน่นอนครับชีวิตยังดำเนินต่อไป และความขัดแย้งก็ยังดำเนินต่อไปฝ่ายเฟเดอรัลลิสต์คิดว่าประธานาธิบดีควรนั่งรถม้าครับเพื่อให้ประชาชนอเมริกันได้ประจักษ์ถึงความภาคภูมิและอำนาจของรัฐบาลกลางอเล็กซานเดอร์แฮมิลตันแตกต่างจากเจฟเฟอร์สันครับเขาอยากให้รัฐบาลทำงานในที่ที่คนมองเห็นคือในเมืองหลวงที่มีคนพลุกพล่านอย่างนิวยอร์กไม่ควรจะทำที่งานในพื้นที่ห่างไกลตาแล้วก็อยู่นอกสายตาอย่างวอชิงตันดีซีซึ่งเป็นเหมือนเขตชานเมืองเขตชนบท ส่วนเฟเดอรัลลิสต์นะครับก็ยังผลักดันให้มีกองทัพบกและกองทัพเรือที่เข้มแข็งเพราะเขาอยากให้ประเทศเนี่ยมีความเจริญทัดเทียมกับบรรดาชาติยุโรป แต่เจฟเฟอร์สันครับกลับชอบรัฐบาลขนาดเล็กเหมือนสหพันธรัฐนะครับเมื่อเขาดำรงตำแหน่งเขาลดขนาดกองทัพบกลงครึ่งหนึ่งลงคงเหลือไว้เพียงกองปืนขนาดเล็กในกองเรือปืนขนาดเล็กด้วยนะครับเขตโคลัมเบียและ District of Columbia เนี่ยถางป่าทางตอนเหนือของเวอร์จิเนียและประธานาธิบดีก็ปกครองประเทศจากที่ห่างไกลและนอกสายตาผู้คน นิวยอร์กและฟิลาเดลเฟียเป็นที่ประชุมสภาคองเกรสภายใต้การนำของกลุ่มเฟเดอรัลเป็นเมืองและเต็มไปด้วยโบสถ์โรงละครร้านอาหารและสถานที่สาธารณะอื่นๆในขณะที่วอชิงตันมีเพียงสนามม้าที่คนเสเพพบปะกันเพื่อดื่มเหล้าแล้วก็ชกต่อยโรงละครเองก็ง่อนแง่นครับจนไม้กระดานในผุพังแล้วก็คนเนี่ยสามารถเด็กเนี่ยสามารถคลานเข้าไปใต้โรงละครแล้วก็ดันไม้ขึ้นมาได้เลยด้วยซ้ำนะครับที่ระเบียงห้องประชุมวุฒิสภายังมีป้ายเตือนเลยครับว่าห้ามเอาเท้าเนี่ยเหยียบวางบนชั้นลอยเพราะว่าดินจากรองเท้าอาจจะร่วงใส่หัววุฒิสมาชิกได้ สถาปนิกชาวฝรั่งเศสนะครับชื่อ Pierre L'Enfant ได้วางเครือข่ายถนนขนาดใหญ่ของเมืองซึ่งกำลังทยอยสร้าง แม้ว่าเส้นทางจะเป็นเพียงแค่คลุกโคลนแล้วก็ยังมีตอไม้โผล่อยู่ตามท้องถนนและทำเนียบประธานาธิบดีหรือไวท์เฮาส์ก็ยังสร้างไม่เสร็จด้วยนะครับยังมีขยะกองโตที่อยู่ด้านนอกและที่สำคัญยังไม่มีบันไดที่ทอดไปยังชั้น2เลยด้วยซ้ำ เจฟเฟอร์สันกลับพอใจที่จะปกครองประเทศจากเมืองหลวงแห่งนี้ครับเขาเชื่อว่ารัฐบาลมีหน้าที่เพียงป้องกันไม่ให้พลเมืองทะเลาะกันนอกนั้นก็ควรปล่อยให้พวกเขามีเสรีภาพที่จะจัดระเบียบอุตสาหกรรมและพัฒนาในแบบของตนเอง พวกเฟเดอรัลลิสต์ไม่ได้มองโลกในแง่ดีเหมือนเจฟเฟอร์สันครับพวกเขาไม่เชื่อใจสามัญชน แล้วก็ไม่อาจ แต่ความที่เขาไม่เชื่อใจสามัญชนเนี่ยครับทำให้เขาไม่อาจหาเสียงเลือกตั้งได้ พวกเขายืนกรานว่ามันต้องมีผู้ปกครองและผู้ใต้ปกครองครับมีนายและบ่าว แฮมิลตันเนี่ยถึงกับพูดด้วยความหดหู่เลยนะครับว่าผมยิ่งเห็นว่าโลกอเมริกันนี้ไม่เหมาะกับผม คือพวกนี้ยังติดในระบอบแนวทางศักดินาซึ่งสืบมาตั้งแต่ทางอังกฤษอยู่นะครับภายหลัง 3 ปีนั้นเขาถูกยิงเสียชีวิตครับในขณะที่เขาดวลปืนกับแอรอนเบอร์รองประธานาธิบดีที่เป็นคู่อริของเขาเนื่องจากแฮมิลตันเนี่ยไปพูดหยามเหยียดเบอร์เข้า พรรคเฟเดอรัลเนี่ยถอดถอยนะครับแล้วก็ไม่ได้สามารถกลับมากุมบังเหียนของสภาคองเกรสได้อีกเลย ในปี 1804 ครับเจฟเฟอร์สันได้รับการเลือกตั้งเป็นสมัยที่ 2 ก่อนจะลาออกจากตำแหน่งและเขาก็ก่อนที่เขาจะครบวาระนะครับลาขาดจากตำแหน่งแล้วเขาก็ส่งไม้ต่อให้กับประธานาธิบดีคนที่ 4 ก็คือเจมส์แมดิสันซึ่งก็ดำรงตำแหน่งอยู่อีก 2 สมัย พรรคเฟเดอรัลลิสต์นะครับยังอยู่มานานพอขนาดนี้ แต่เฟเดอรัลลิสต์เนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับยังไม่ได้ถูกทำลายไปที่นานพออย่างนี้เพราะว่าชาวอเมริกันแตกแยกอีกครั้งครับเรื่องสงครามใหญ่ในยุโรป ในฝรั่งเศสครับกลุ่มคณะผู้ปฏิวัติโดยถูกแทนที่โดยนายพลผู้มักใหญ่ไฟสูงที่ชื่อว่านโปเลียนโบนาปาร์ต ในสงครามครั้งก่อนๆครับนโปเลียนบุกกองจามกองทัพฝรั่งเศสบุกอิตาลีออสเตรียและอียิปต์จากนั้นเขาเดินทางกลับปารีสภายในระยะอันสั้นเขาได้เป็นจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศส เมื่ออังกฤษกับฝรั่งเศสทำสงครามอีกครั้งสองประเทศก็เริ่มยึดเรือสินค้าของอเมริกันเช่นเดิมครับพวกพ่อค้าได้รับผลกระทบหนักที่สุดครับเรือกว่า800ลำถูกยึดลูกเรือเป็นคนธรรมดาต้องพลอยรับเคราะห์ครับเพราะว่าชาวอังกฤษเนี่ยมักสกัดกั้นเรือของอเมริกาและลูบตัวรูปเรือไปโดยอ้างว่าพวกเขาเป็นคนอังกฤษที่หนีกองทัพมาโอเคมันมีคนหนีมาจริงๆแต่ว่าลูกเรือส่วนใหญ่นั้นเป็นคนอเมริกันครับแล้วเขาถูกบังคับให้ไปร่วมทำสงคราม โดยกองทัพที่ไม่มีปัญญาที่จะหาแรงงานมาใช้งานในเรือรบของตัวเอง เจฟเฟอร์สันนะครับคิดหาวิธีหยุดการโจมตีเหล่านี้อย่างสันติครับเขาโน้มน้าวให้สภาคองเกรสสั่งห้ามการค้าทั้งหมดกับฝรั่งเศสและอังกฤษ การห้ามเรือดังกล่าวนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อลงโทษประเทศที่ริบสินค้าของอเมริกาไปแต่กลับมากลายเป็นการทำร้ายพวกอเมริกามากกว่าฝรั่งเศสและอังกฤษครับผ่านไป1ปีสภาคองเกรสตัดสินใจยกเลิกคำสั่งดังกล่าวครับการค้าจึงกลับมาแล้วก็เป็นปีที่แมดิสันเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีพอดีเขาเลยลองใช้วิธีต่างออกไปครับโดยเขาประกาศว่าถ้าฝรั่งเศสหรืออังกฤษหยุดปล้นเรืออเมริกาสหรัฐอเมริกาจะระงับการค้ากับฝ่ายตรงข้ามนโปเลียนประกาศหยุดการโจมตีกองเรือของอเมริกันครับแมดิสันก็เลยสั่งห้ามการค้ากับอังกฤษแต่นโปเลียนใช้เล่ห์เหลี่ยมกับประธานาธิบดีครับโดยปล่อยเรือฝรั่งเศสยึดเรืออเมริกันต่ออยู่ดีส่วนอังกฤษก็โกรธอเมริกาแล้วก็ปล้นเรือหนักขึ้นครับ คนย่อมคิดว่าพ่อค้านิวอิงแลนด์จะเรียกร้องให้ทำสงครามกับอังกฤษซึ่งสร้างความเสียหายกับการค้าให้พวกเขานะครับแต่เหล่าพ่อค้ารู้ดีครับว่าสงครามมีจะทำให้ทุกอย่างแย่ลงเสียงเรียกร้องสงครามกลับมาจากพวกรีพับลิกันรุ่นใหม่จากทางใต้ทางตะวันออกครับกลุ่มสมาชิกสภาคองเกรสรุ่นเยาว์พวกนี้เรียกตัวเองว่า War Hawk เรียกร้องให้อังกฤษที่ไม่เคารพเอกราชของสหรัฐอเมริกาและเขากดดันให้แมริสันอย่างไม่รามือจนกระทั่งมีการประกาศสงครามในเดือนมิถุนายนปี 1812 เจฟเฟอร์สันเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ที่มอนติเชโลครับแล้วก็ทำนายว่าแคนาดาจะอยู่ในกำที่อยู่ในอังกฤษจะตกอยู่ในมือของอเมริกาเพียงแค่ทหารอเมริกาตบเท้าเข้าไป แต่ว่าสงครามมักราคาแพงครับและอันตรายกว่าที่บรรดาผู้กระหายสงครามจะคาดการเสมอเรือปืนกระจอกของรีพับลิกันไม่เทียบไม่ได้เลยครับกับกองทัพเรือขนาดใหญ่ของอเมริกา ด้านแคนาดานะครับนายพลอเมริกันจำนวนหนึ่งยอมจำนนทั้งๆที่ยังไม่ได้ยิงปืนสักนัดด้วยซ้ำ ทหารอาสากลุ่มอื่นๆไม่ยอมข้ามแดนไปที่แคนาดาครับเรือของอเมริกาในทะเลสาบเกรทเลกชนะศึกหลายครั้งแต่ชัยชนะนั้นก็ถูกหักล้างเมื่ออังกฤษบุกบอลติมอร์และวอชิงตันดีซีจนประธานาธิบดีแมดิสันและภรรยานะครับซึ่งกำลังกินข้าวเย็นอยู่ต้องรีบหนีออกจากประธานทำเนียบประธานาธิบดี พวกอังกฤษก็เลยมากินอาหารแทนครับแล้วก็เผาคฤหาสน์ทิ้งก่อนจะจากไปความอับอายครั้งนี้นะครับถูกหักล้างด้วยชัยชนะที่น่าตื่นตะลึงของอเมริกาในนิวออร์ลีนส์ในเดือนมกราคมปี 1815 ในยุโรปนะครับอังกฤษปราบนโปเลียนได้ในที่สุดแต่พวกเขาต้องกลับมาเผชิญกับแอนดรูว์แจ็กสันนายพลผู้แข็งแกร่งจากเทนเนสซีแจ็กสันเอาชนะพันธมิตรชนพื้นเมืองอังกฤษทางตะวันตกได้ครับจากนั้นก็ฝ่าเข้าไปสู่ฟลอริดาซึ่งเป็นเขตของสเปนซึ่งเป็นการขัดคำสั่งประธานาธิบดีแมดิสันนะครับพวกเขาต้านพวกอังกฤษที่นิวออร์ลีนส์ด้วยกองทัพที่มีทั้งกลุ่มบุกเบิกจากเคนตักกี้และเทนเนสซีเสรีชนชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันจากนิวออร์ลีนส์หลายกองร้อยก็เข้าร่วมด้วยรวมถึงชนเผ่าชาวเผ่าชอลท็อกช็อกทอลนะครับกลุ่มโจรสลัดที่มีชองลาฟีตเป็นผู้นำ ข่าวชัยชนะของแจ็กสันมาถึงวอชิงตันพร้อมกับคณะผู้แทนกลุ่มเฟเดอรัลลิสต์ซึ่งมาถึงเพื่อคัดค้านการทำสงคราม จังหวะแย่เหลือเกินสำหรับพวกเฟเดอรัลลิสต์ครับพวกเขาได้อำนาจบางส่วนกลับมาในนิวอิงแลนด์ที่ไม่นิยมสงครามแต่ชัยชนะของแจ็กสันทำความตื่นเต้นให้กับคนอเมริกันครับอย่างไรก็ตาม สงครามในยุโรปมันยุติก่อนที่ยุทธการนิวออร์ลีนจะสิ้นสุดลงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นข่าวสันติภาพมาถึงลุยเซียนาหลังจากชัยชนะของแจ็กสันเมื่ออังกฤษไม่รบกับอเมริกันแล้วนโปเลียนถูกโค่นไปแล้วยุโรปเข้าสู่ศตวรรษสงบสุขแล้วสหรัฐอเมริกาไม่ถูกลากเข้าสู่กิจกรรมของยุโรปไปอีกหลายปีครับและทำให้เขาหันมาสนใจทวีปอเมริกาเหนืออันเป็นเขตแดนในบ้านของพวกเขาซึ่งก็เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณามากอยู่แล้ว ชาวอเมริกันไม่ได้ดินแดนเพิ่มครับจากสงครามในปี 1812 แต่หนึ่งทศวรรษก่อนหน้านั้นเจฟเฟอร์สันได้ขยายขนาดของสหรัฐอเมริกาขึ้นไป 2 เท่า โดยที่เขาไม่ได้ใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียวเลยครับ เขาทำสำเร็จครับ เพราะนโปเลียนมัวแต่ง่วนอยู่การทำสงครามในยุโรป จนกระทั่งเสนอขายหลุยเซียนาของฝรั่งเศสให้กับอเมริกาในราคาเพียงแค่ 15 ล้านดอลลาร์ เจฟเฟอร์สันจัดทำคณะผู้สำรวจภูมิภาคครับ ซึ่งมีคณะทำงานก็คือแมรี่เวอร์เทอร์ลูอิสซึ่งเป็นเลขานุการส่วนตัวของเจฟเฟอร์สัน สำหรับประธานาธิบดีผู้นิยมความเรียบง่ายนะครับและเมืองหลวงที่ห่างไกลอย่างเจฟเฟอร์สันการซื้อหลุยเซียนาถือเป็นเรื่องแปลกที่สุดเท่าที่เขาเคยทำเลยครับ มีความพยายามในการหาเหตุผลมากมายเลยครับว่าเขาทำไปทำไม คือลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าคุณยืนพูดสุนทรพจน์อยู่ในโอไฮโอ อยู่ในไอดาโฮปัจจุบันนะครับ คุณจะต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าชนพื้นเมืองทูเชพอนะครับจะฟังเสียงนี้จะฟังภาษานี้ไม่ออก มันจะต้องถูกแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสครับ โดยทูเชพอเนี่ยจะแปลเป็นภาษาฝรั่งเศส เพื่อให้ชาบอนโนฟัง ชาบอนโนเองก็จะเป็นอีกเผ่าหนึ่งครับ เมื่อฟังภาษาฝรั่งเศสแล้วเขาจะแปลเป็นภาษามินทารีครับ ซึ่งเป็นภาษาพื้นเมืองของชนเผ่าในมิสซูรี ซึ่งคาจาเวียก็จะแปลภาษานี้ต่อ แล้วก็จะต้องซึ่งเด็กชายชาวทูพทอที่เข้าใจเผ่าโชโพเนียก็จะเข้าใจภาษานี้แล้วก็แปลเป็นภาษาทูเชพอให้เข้าใจสรุปกว่าจะพูดกันรู้เรื่องครับ มันต้องแปลกันเป็นทอดๆวนกันเป็นวงกลมเหล่านี้ ตัวอย่างนี้นะครับเอาอย่างน่าสับสนนี้มันสะท้อนถึงความหลากหลายที่อยู่ในหลุยเซียนาครับ ไม่เพียงแต่พวกบนแม่น้ำฮัดสันที่พูดภาษาดัชนะครับ ชาวไร่ในเพนซิลเวเนียใช้ภาษาเยอรมันแล้วก็เวลส์ เดลาแวร์ใช้สวีเดน และยังไม่นับพวกภาษาแอฟริกันที่กระจายอยู่ทั่วอเมริกาด้วย คิดดูว่าพรรคการเมืองยังปรองดองไม่ได้ และเขาจะมาจัดการความหลากหลายนี้ได้อย่างไร อันที่จริงนะครับเจฟเฟอร์สันคิดเล่นๆว่าสหรัฐอเมริกาอาจจะแบ่งออกเป็นสหพันธ์แอตแลนติกและสหพันธ์มิสซิสซิปปีนะครับแต่ความจริงแล้วเขาเองก็ไม่ได้ต้องการเช่นนั้นครับเขาต้องการให้สหรัฐอเมริกายังคงเป็นสหภาพและเป็นจักรวรรดิแห่งเสรีภาพตามความฝันของเขาเจฟเฟอร์สันเชื่อว่าอุดมการณ์ประชาธิปไตยจะทำให้สหภาพสมบูรณ์แล้วก็ดำรงอยู่ได้ครับเสรีภาพที่แท้จริงจะทำให้ทุกคนบนโต๊ะมีเสียงเท่าเทียมกันเช่นเดียวกับตอนที่เขานั่งกินอาหารร่วมกับคนที่อยู่ในหอพักของเขา แต่เมื่อเพิ่มดินแดนลุยเซียนาซึ่งซื้อมาจากฝรั่งเศสกลับทำให้ประชาธิปไตยมีผลยากขึ้นครับเพราะทุกคนที่นั่งลงบนโต๊ะอาหารมันทำได้ยากขึ้นเนื่องจากมองมาจากเทือกเขาร็อกกี้ในทางตะวันออกจะเห็นทั้งภาษาและดินแดนที่หลากหลายชนพื้นเมืองและผู้อพยพผู้ตั้งรกรากและก็ทาสตัดสินได้ยากครับว่าเจฟเฟอร์สันมองคิดผิดหรือคิดถูกที่เขาเป็นพวกมองโลกในแง่ดีมากเกินไปครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของเจฟเฟอร์สัน เจฟเฟอร์สันเป็นพวกเสรีนิยมนะครับถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีประเด็นเรื่องทาสซึ่งเป็นจุดอ่อนของเขาอยู่ แล้วก็การกระทำของเจฟเฟอร์สันอาจจะแตกต่างไปแต่เจฟเฟอร์สันก็ถือเป็นบุคคลสำคัญของอเมริกานะครับโดยเฉพาะประเด็นการซื้อลุยเซียนา เขาก็ยังไม่มีคนในปัจจุบันก็ยังไม่เข้าใจเลยครับว่า เจฟเฟอร์สันทำไปทำไม เพราะในเมื่อเขาเอง เป็นคนใฝ่ฝันความเรียบง่ายแต่การซื้อลุยเซียนามาสร้างความยุ่งยากให้กับอเมริกามากกว่าแต่การซื้อลุยเซียนามันคือจุดเริ่มต้นของการเบิกพรมแดนสู่ตะวันตกครับและมันเป็นจุดเริ่มต้นของอเมริกาที่จะขยายตัวเป็นสหรัฐอเมริกาจริงๆและการเบิกพรมแดนตะวันตกก็นำไปสู่การสั่นสะเทือนของระบบทาสซึ่งเราจะพูดถึงในตอนต่อๆไปซึ่งอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม และลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ